สวัสดีครับพ่อหลุยนะครับพรุ่งนี้วันจันทร์เดี๋ยวเรามาเตรียม snack box ให้ดาก้าไปโรงเรียนสัปดาห์นี้ดีกว่าดาก้าบอกว่าคิดถึงเมืองไทยอยากกินพวกอาหารไทยพ่อหลุยก็เลยมาร้านไทยนะครับที่กรุงอาบูดาบีประเทศ UAE พ่อหลุยจะเตรียม snack box ของไทยๆให้ดาก้าเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวไปดูครับสำหรับอาหารเที่ยงเนี่ยพ่อหลุยจะทำมาม่าผัดใส่ไก่ดีกว่าแพ็คหนึ่งมาม่าต้มยำนะซีวิตหนึ่งกินวิตามินนะแบรนด์ซุปไก่นะครับเอาไว้ทานตอนเช้าเอาโอวัลตินดีกว่าวันนี้ไมโล ต้องมีขนมให้ดาก้าไปด้วยนะ เอายูโรคัสตาร์ดเค้ก เอารสคัสตาร์ดอันนี้ดีกว่า แล้วเดี๋ยวทำ fruit salad ด้วย เดี๋ยวจะเอาผลไม้พวกสตรอเบอรี่สดนะครับ พวกพลัมผสมกับผลไม้ไทย อันนี้เป็นเงาะกระป๋องนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เช้าวันจันทร์ดาก้าเพิ่งตื่นใช่ไหมกำลังจะไปอาบน้ำวันนี้ดาก้าเรียนมวยไทยหลังเลิกเรียนแล้วต้องทานอาหารเช้าที่โรงเรียนด้วยไปเช้าเนี่ย ก็เลยมี 3 มื้อนะครับ เป็น 2 มื้อคือเช้าเที่ยงกับขนมก่อนเล่นมวยไทยนะครับอ่ะดูตอนเช้านะแม่โบ อันนี้ขนมปังหมูหยองนะครับ แล้วก็ใส่น้ำพริกเผาอะจากเพื่อนพ่อหลุยชื่อแบรนด์มาลาไมส่งมาให้จากเมืองไทย วันนี้จะใช้หมดเลยทากับน้ำพริกเผาแล้วก็หมูหยองนะครับ1อันนี้ไมโลจากเมืองไทย 1 กล่องซีวิตนะครับรสเลมอน อันนี้ซื้อมานะฮะไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ แล้วก็กล้วยแล้วก็ cereal bar นะครับ อันนี้เป็นอาหารเช้า 1 มื้อนะครับ เที่ยง
มาม่ากับไก่ใช่ไหมครับ
มาม่าอกไก่ทอดนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มี fruit salad ซึ่งมีอะไรดาก้าภาษาไทยนี่เรียกว่าอะไร
เงาะ
เงาะโอเค มี fruit salad เงาะกระป๋องน้ำเชื่อมอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ของหวานนะครับ ก็จะมีวิตามินวีต้าอีก1กล่องนะครับ แล้วก็อันนี้แบ่งเพื่อนๆ เป็นขนมลูกอมยี่ห้อเพลย์อันนี้ก็จากเมืองไทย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 นะ เครื่องปรุงจิ๋วของพ่อหลุย มีเด็กๆหลายคนถามว่าพ่อหลุยยังมีไหมเครื่องปรุงจิ๋วที่ต่างประเทศเนี่ย หาง่ายนะครับ อันนี้เป็นซอสพริกจิ๋วดาก้าเอาไว้ใส่กินกับอะไร
กินกับไก่กับมาม่าครับ
ไก่กับมาม่าซอสพริกจิ๋วน้ำปลาจิ๋วทิพรสนะครับผงมาม่า
ใช่ครับผมมาม่า
เอาไว้ใส่กับอะไร
มาม่าครับ
เอาไม่ได้ใส่กับ fruit salad เหรอ
ไม่ได้ใส่ครับ
ใส่กับมาม่านะครับโอเคแล้วก่อนเล่นมวยไทยดาก้าจะมีอะไร
กล้วยครับ
แล้วอะไร
กับ
ไม่รู้เรียกว่าอะไร
ไม่รู้ครับ
มันคือแบรนด์ครับผมดาก้าเคยกินไหม
ก็เคยกินอยู่ครับ
มีกล้วยมีแบรนด์แล้วก็จะมียูโรคัสตาร์ดเค้กนะครับซึ่งมีน้ำตาลขนมปังซึ่งน้ำตาลขนมปังอ่ะก่อนเล่นกีฬามันจะกลายเป็นอะไร
พลังงานครับ
ตุ้ม <laughs> เนี่ยหนักมากดาก้าบอกทำไม lunch box มันหนักจังวะแต่มันหนักเพราะมันเยอะ and your favorite นี่คืออะไรดาก้า
<laughs> ผ่านครับ
แล้วก็น้ำ1ขวด บึ้มมีอีกอย่างหนึ่งมีอีกอย่างลืมอีกอย่างหนึ่งมีอีกอย่างหนึ่งเราอยู่ UAE ต้องมีน้ำหอมจิ๋ว1ขวดใส่เข้าไปในกล่องด้วย ใส่เข้าไปปึ๊บเอาไว้ฉีดนะหอมไหม
หอมครับ
ไปแบบน้ำเสีย
ครับครับ